ที่เราเก็บมาแล้วก็มาล้างเตรียมที่จะหั่นเรียบร้อย พร้อมกับบาซิลที่เราเก็บมาเมื่อตะกี้นี้นะคะ ล้างเสร็จเราก็จะมาหั่นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะหั่นยังไงก็ได้ ขอให้เขาออกมาหน้าตาสวยงามแบบนี้ค่ะ ก้อนใหญ่ๆเลยค่ะ ไม่ต้องหั่นเล็กๆนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะมาผสมเครื่องนะคะ มะเขือเทศของเราก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ทีนี้ก็จะไปหั่นบาซิลนะคะสำหรับใส่มะเขือเทศของเรา ฝรั่งที่บ้านบอกว่าให้ใส่หอมด้วย เราก็มีหอมแดง ที่ไม่ใช่ลูกเล็ก จะเป็นพันธุ์ของอิตาลีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอาให้ชมนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะหั่นบาซิลของเราใส่นะคะ บาซิลของเราก็จะหั่นเล็กๆแบบนี้ละค่ะ แล้วก็จะมาใส่ในมะเขือเทศนะคะ เราก็จะใส่ไว้ข้างๆอย่างนี้ให้เห็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเอาหอมมาหั่น แล้วก็ใส่ข้างๆเหมือนกัน แล้วเราจะไปทำวิธีผสมให้ชมนะคะ อันนี้ก็จะคือต้นหอมที่เราปลูกเองนะคะ เราปลูกและเราก็เก็บเมื่อเดือนที่แล้ว ใหญ่มากนะคะทุกคนดูค่ะ ว่าใหญ่จริงไหม นี่คือมือเราก็ไม่ได้เล็กนะคะ เราก็จะหั่นแล้วก็ใส่รวมกันกับมะเขือเทศของเรานะคะ เราก็จะหั่นแบบนี้เลยค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่มะเขือเทศของเราค่ะ ผักของเราก็จะได้ผักรวมแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่เกลือพริกไทย น้ำมันมะกอก และก็เบอร์ซามิโกะนะคะทุกคน เครื่องปรุงของเราก็จะมีเกลือฮิมาลายานะคะ สีแดงนะคะที่บ้านใช้สีนี้ค่ะ แล้วก็พริกไทยน้ำมันแล้วก็เบอร์ซามิโกะค่ะ เราก็จะใส่พริกไทยลงไปชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ เขาก็จะเข้าน้ำเข้าเนื้อกันแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปเข้าตู้เย็นไว้ทานเย็นๆนะคะ พออีกชั่วโมงกว่าๆก็คิดว่าเขาน่าจะเย็นแบบอร่อยเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้โรซ่านะคะ